กราบสวัสดีครับผมวายควันหอมวันนี้ท่านผู้ชมเราไม่ได้ใส่ไมค์แล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรเลย <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแก้ปัญหาเจ้าตัว ลูกเบี้ยวคลัตช์นะครับไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะแต่ว่าจะเรียกมันว่าลูกเบี้ยวแล้วกันเวลาชอบมีปัญหาใน vr TZ เรานะจะพบเจอปัญหาอยู่บ่อยมากๆนะครับนั่นคือเวลาเราบีบคลัตช์บ่อยๆไอ้ตัวเนี้ยมันจะเด้งขึ้นมา เว้ยคือถามมันมีปัญหาไหมเอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะถ้าไม่ซีเรียสกับมันนะที่มันจะเด้งขึ้นมานะครับเพราะว่า มันก็จะเป็นแกนลึกๆยาวๆไว้ดันคลัตช์ตัวนู้นนะ เวลาเรากำไปบ้างๆเนี่ยผมขี่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็ชอบเด้งขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีคนถามว่าพี่มันต้องทำยังไง มันถึงจะหาย จริงๆผมว่าอาการนี้มันไม่หายขาดนะเพราะว่า มันจะมีอยู่2วิธีในการบำรุงรักษานะในการบำรุงรักษาหรือว่าในการเปลี่ยนของมันนั่นเองนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่หายขาดนะใช้คำว่าไม่หายขาดใช้คำว่าไม่ขาดเลย 1. การเปลี่ยนสปริงตัวนี้ซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมมันจะมีสปริงตัวนี้สปริงตัวนี้จะติดมากับรถออกศูนย์มันจะแถมมานั่นแหละแถมมากับรถนะครับอายุการใช้งานมันก็จะราวๆ30 ปี แล้วแม่งหาเปลี่ยนยากมากตัวนี้หาเปลี่ยนยากมากๆนะครับบอกว่ามากๆเลยนะใช้คำว่ามากๆนะหาเปลี่ยนยากมากนะครับและ 2 อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้มัน ดึบๆขึ้นมานะ คือซีลนะครับข้างในจะมีซีลอยู่ตัวหนึ่งซึ่งตอนนี้ซีลของผมเนี่ยก็เริ่มจะไม่ดีแล้ว เริ่มไม่ดีแล้วนะครับนั่นก็คือมันเริ่มมีน้ำมันซึมละทีนี้เราเข้าเรื่องกันเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันนะครับโดยที่ผมจะเปลี่ยนซีลอย่างเดียวส่วนเจ้าตัวนี้เราจะใช้ตัวเดิมแล้วก็ทำการแก้ไขนะครับใช้คำว่าแก้ไขขณะนี้ผมได้ทำการเอียงรถไปทางขวานะครับไม่ได้ใช้ขาตั้งนะ นี่ ขาตั้งไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยว เราจะมาแก้ปัญหามันกันนะวิธีแก้ก็ใช้ของไม่กี่อย่างหาได้ใกล้ตัวก่อนอื่นนะครับให้เราถอดสายคลัตช์กับเจ้ากระเดื่องนี้ออกมาก่อนก็ถอดสายคลัตช์แล้วนะครับให้เราเอาเจ้าตัวนี้ออกมา ถ้าของใครที่ไม่มีน้ำมันซึมเนี่ย ก็สามารถข้ามช่วงนี้ไปได้นะครับ แล้วก็เอาเจ้านี้ออกมา แต่ต้องตะแคงรถนะถ้าไม่ตะแคงเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ลูกปืนแม่งจะหล่นออกมา มันก็มีสูงนะเพราะมันเอียงมาทางนี้ลูกปืนมันหลุดออกมาปุ๊บนั่นแหละปัญหาจะได้เรื่องได้งานเพิ่มทันทีนะครับ ไอ้เหี้ยติดคาบูอ่ะ เอาออกมาแล้วนะครับมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ทุกคนจะมีรอยตรงนี้นะครับก็คือรอยการใช้งานตรงนี้ มันจะมีกรณีที่เวลา คลัตช์หายให้ดูตัวนี้นะครับตัวเนี้ยถ้าเนื้อมันหายคลัตช์ก็จะหายไปด้วยเราต้องตั้งคลัตช์ใหม่มันก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ เนี่ยมันจะเป็นแกนอย่างเงี้ยเป็นแกนแล้วก็เป็นตัวเบี้ยวออกมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอตัวไปหาซีลก่อนแล้วมาเปลี่ยนนะครับอ่ะผมเอาออกมาแล้ว เวลาเอาออกมันก็ออกง่ายๆนะเว้ยมันก็แค่งัดออกมานะครับแล้วก็เอาซีลตัวนี้มาเปลี่ยน อันนี้น้ำมันเนี่ยน้ำมันจะซึมเต็มเลยนะครับกล้องก็โง่อีกกูไม่รู้จะทำไงให้มันฉลาดเนี่ย อ่ะนะครับอันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปถ้าไม่มีก็เทียบเอานะ ตอนนี้ก็ยังใส่เป็นวาโปอยู่นะครับแต่ว่าก็ได้ทำการเจาะแวคคัมแล้วเห็นไหม พอเห็นกันอยู่ไหมสายแวคคัมมันกูเจาะแล้วเจาะเข้านี่ปุ๊บไอ้เหี้ยก็สตาร์ทยากเหมือนเดิม เหมือนแม่งไม่ช่วยอะไรเลย เช็ดทำความสะอาดสักหน่อยนะครับ อ่ะเรียบร้อยนี่ก็ใส่ซิงเข้าไป ใส่ก็ไม่ยากหรอกนะเอาใส่เข้าไปเฉยๆอ่ะเนี่ยแค่นี้เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่แหวนนะครับ นี่ใส่แหวนตัวนี้ วางแหมะลงไป เสร็จไปหนึ่งขั้นตอนนะครับกับการเปลี่ยนซีล ซีลเนี่ยมีผลต่อความฟิตของ ลูกเบี้ยวนะครับเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่า มันจะ ลื่นนะครับจะไม่แน่นเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูซีลอันใหม่นะ คือไอซีล <laughs> ตัวเนี้ยคือกูมีเยอะมากเนี่ยอันนี้คือของใหม่นะครับ เห็นไหม นะครับความหนืดความแน่นเนี่ยจะต่างกันเนี่ยสัมผัสได้เลยนะครับ นี่จะมีความแน่นกว่า จะช่วยให้มันไม่ให้ตัวหรือว่าโยกขึ้นโยกลงได้ระดับหนึ่งนะ ไม่ให้มันเด้งขึ้นได้ระดับหนึ่งนะครับไม่ทั้งหมดแต่ก็ระดับหนึ่งนะ ก็คือช่วยได้ แต่ก็ไม่หายขาดนะ มา วิธีสุดท้ายก็คือการแก้ไขเจ้าสปริงตัวนี้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะแก้ไขยังไงนะ สิ่งที่ต้องมีนะครับอันหนึ่งแก๊สกระป๋องอันสอง ครีมเนี่ยแม่งมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอก <laughs> อ่ะขั้นตอนต่อไปนะ กล้องเดินอยู่ปะวะ โอเคเดินอยู่ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ทำการเปิดแก๊สกระป๋อง ในกรณีที่ใครไม่มีใช้แก๊สบ้านได้ แต่ว่าแก๊สบ้านจะไม่แนะนำนะ ใช้ได้แต่ไม่ค่อยแนะนำ เพราะท่านผู้ชมน่าจะรู้อยู่นะครับว่าถ้าเหล็กมันโดนความร้อนอ่ะมันจะอ่อน ทีนี้ การที่ใช้แก๊สกระป๋องเนี่ยคือไฟมันจะไปรวมอยู่จุดๆเดียวเว้ย ให้เราเอาไฟนะครับลนช่วงตรงนี้ ช่วงตรงนี้แล้วเราก็ดัดมันนะครับ ลนให้แดงเลยนะ เอาครีมมาไหนดีวะจะ นะครับกล้องเห็นไหมเนี่ย ไอสัตว์ทำตั้งนานกล้องเห็นไหมเนี่ย นะครับเราจะได้หน้าตาประมาณนี้ จะได้ในส่วนของเหล็กตรงนี้นะครับขดสปริงที่จะ หดเข้ากว่าเดิมนะ หดเข้ามากกว่าเดิมนะครับทำให้ค่า K หรือว่าความแข็งของสปริงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันมา นะครับเราจะได้สปริงเดิมนะครับที่มีค่า K แข็งมากขึ้นนะครับ แทบจะไม่ขยับเลย นะครับเราก็จะได้ค่าสปริงที่แข็งขึ้นมาระดับหนึ่งนะ อันนี้ ผมก็ลองบีบมันพักหนึ่งแล้วนะ ก็ยังไม่เห็นมันเลื่อนขึ้นมามากกว่านี้นะครับเพราะว่าสปริงมันแข็งขึ้นแต่ในกรณีนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหน นะครับจะใช้ได้นานแค่ไหนอันนี้ไม่รู้นะ แต่ก็เนี่ยปกติเนี่ยถ้าบีบไปสักพักหนึ่งสัก100 ครั้งนะบีบเล่นๆสัก100 ครั้งจนกูเมื่อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมาสูงกว่านี้นะครับทีแรกมันขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยไม่ขึ้นมาเงี้ย น่าจะสูงกว่านี้อีกหน่อยนึงด้วย นะครับอันนี้จะไม่สูงไปกว่านี้แล้ว มันจะไม่สูงไปกว่าขดสปริงนี่แล้ว นะครับ นี่ก็ลองบีบเล่นมานี่จะ200 ครั้งแล้วมั้ง แล้วมันจะได้ค่าสปริงที่แข็งขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับทำให้มันดีดกลับเร็วนะ เห็นไหม นะครับมันจะดีดกลับเร็วขึ้นระดับหนึ่งนะ ถ้าในกรณีที่มันยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ เราก็แทบไม่มีอะไรต้องเสียก็คือว่า เราดัดเพิ่มนะครับก็คือให้เจ้าข้อตัวเนี้ยมันเข้ามาอีกมันจะทำให้แรงกดของมันเนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วก็จะแข็งขึ้นไปอีกนะ อ่ะก็ลองเอาไปทำตามมาดูใช้ดีไม่ดีมาบอกด้วย ถ้าผมใช้ไม่ดีเดี๋ยวจะมาบอกก่อนแต่คงยังไม่ได้ใช้ไปอีกพักหนึ่ง <laughs> นะไม่รู้จะออกไปไหนนะครับโอเคคลิปนี้ไม่มีแล้วเจอใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ